พระธรรมโยบ เนื้อหาของพระธรรมโยบนั้นลึกซึ้งและแตกต่างอย่างมีเอกลักษณ์ด้วยหลายเหตุผล ภูมิหลังเรื่องเป็นดินแดนที่แสนห่างไกลจากอิสราเอลที่ชื่อว่าอูส แม้แต่โยบซึ่งเป็นตัวละครหลักในเรื่องก็ไม่ใช่ชาวอิสราเอลด้วยซ้ำ ส่วนผู้เขียนนิรนามก็ไม่ได้บอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงไหนของประวัติศาสตร์โบราณ แต่ทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเป็นความตั้งใจ ราวกับว่าผู้เขียนไม่ต้องการให้เราไขว้เขวกับคำถามเชิงประวัติศาสตร์ แต่ให้สนใจที่เรื่องราวของโยบและคำถามซึ่งเกิดขึ้นผ่านความทุกข์ยากลำบากที่เขาประสบ พระธรรมโยบมีรูปแบบทางวรรณกรรมชัดเจน เปิดและปิดเรื่องด้วยเรื่องเล่าที่ทำหน้าที่เป็นบทนำและปัจฉิมบท ส่วนกลางของพระธรรมนี้ก็เป็นบทกลอนฮีบรูอันลึกซึ้ง อันเป็นบทสนทนาระหว่างโยบกับคู่สนทนาอีก4คนที่เรียกว่าผองเพื่อน และบทสนทนาเหล่านี้ก็สรุปลงด้วยชุดบทกลอนที่พระเจ้าตรัสกับโยบ ให้เราไปดูกันว่าทั้งหมดนี้เป็นยังไง บทนำได้แนะนำโยบในฐานะคนที่ดีไร้ที่ติชอบธรรมและยำเกรงพระเจ้า เขาเป็นคนดีสุดๆ ทันใดนั้นเราก็ถูกนำไปยังสวรรคสถาน ขณะที่พระเจ้ากำลังประชุมทีมงานของพระองค์อยู่ นี่เป็นวิธีปกติที่พันธสัญญาเดิมใช้เพื่อบรรยายถึงวิถีที่พระเจ้าปกครองโลก ท่ามกลางหมู่ทูตสวรรค์ เราได้พบกับตัวละครหนึ่งที่ถูกเรียกว่าซาตาน ซึ่งในภาษาฮิบรูหมายถึงผู้กล่าวหาหรือผู้ฟ้องร้องเหมือนกับฉากในศาล พระเจ้านำเสนอโยบในฐานะคนชอบธรรมแท้จริง แล้วจากนั้นผู้กล่าวหาก็ท้าทายนโยบายที่พระเจ้าให้รางวัลคนชอบธรรมอย่างโยบ ซาตานบอกว่าที่โยบเชื่อฟังก็เพราะพระองค์อวยพรให้เขาเจริญรุ่งเรืองนะสิ ลองให้โยบทนทุกข์และจะเห็นว่าเขาชอบธรรมจริงหรือเปล่า และพระเจ้าก็ยอมให้ผู้กล่าวหาทรมานโยบให้ต้องทนทุกข์ ตรงนี้แหละ เราส่วนใหญ่มักถามว่าอะไรนะทำไมพระเจ้าถึงทำแบบนั้น แล้วเราก็คิดกันไปเองว่า พระธรรมเล่มนี้น่าจะตอบคำถามที่ว่าทำไมพระเจ้าจึงยอมให้คนชอบธรรมทนทุกข์ แต่เมื่อคุณอ่านต่อไปก็จะพบว่าพระธรรมเล่มนี้ไม่ตอบคำถามนี้ ไม่มีส่วนไหนของพระธรรมเล่มนี้ที่พยายามตอบคำถามนี้เลย คำถามที่พระธรรมเล่มนี้พยายามจะกล่าวถึงถูกเกริ่นในบทนำ คำถามเกี่ยวกับความยุติธรรมของพระเจ้า และคำถามว่าพระเจ้าปกครองจักรวาลนี้อย่างเข้มงวดตามหลักการของความยุติธรรมหรือไม่ และคุณจะได้พบกับการตอบสนองต่อคำถามเหล่านี้เมื่ออ่านไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ในบทเปิดของพระธรรมนี้ เหตุผลแท้จริงที่ทำให้โยบต้องทนทุกข์นั้นไม่เคยถูกพูดถึงเลย บทนำสรุปจบลงด้วยภาพของโยบที่ทนทุกข์สับสน และถูกภรรยาของตนเองตำหนิ และเพื่อนๆของเขา3คนก็มาหา และเพื่อนเหล่านี้จะพยายามให้คำแนะนำพร้อมกับสอนให้โยบรู้ถึงปัญญา เพื่อนๆเหล่านี้ได้แก่เอลิฟัสชาวเทมาน บินดัดชาวชูอา และโสฟาชาวนาอามา พวกเขาก็ไม่ใช่ชาวอิสราเอลเหมือนกันกับโยบ และพวกเขาเป็นตัวแทนแนวคิดโลกตะวันออกใกล้โบราณ ถึงแนวคิดเกี่ยวกับพระเจ้า ความทุกข์ และสภาพของมนุษย์ และนี่เองก็นำเราเข้าสู่เนื้อหาหลักของพระธรรมเล่มนี้ และนี่คือรูปแบบในเนื้อหาตอนช่วงนี้ เริ่มต้นโดยโยบเป็นคนพูดก่อน ตามมาด้วยการตอบสนองจากหนึ่งในเพื่อนของเขา แล้วจากนั้นโยบจะตอบสนองคำของเพื่อนคนนั้น แล้วเพื่อนอีกคนก็จะตอบสนองต่อสิ่งที่โยบพูด ซ้ำไปมาแบบนี้3รอบ การโต้เถียงทั้งหมดนี้เน้นอยู่ที่3คำถาม พระเจ้ายุติธรรมหรือไม่ และพระเจ้าปกครองโลกด้วยหลักการยุติธรรมอย่างเข้มงวดหรือไม่ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงจะอธิบายความทุกข์ที่โยบเผชิญยังไง แล้วเราก็จะได้พบว่าโยบและสหายต่างมีสมมติฐานมากมายว่าความยุติธรรมของพระเจ้าในโลกนี้เป็นยังไง พวกเขาเห็นว่าทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นในจักรวาลควรจะต้องดำเนินไปตามหลักการแห่งความยุติธรรมที่เข้มงวดเปลี่ยนแปลงไม่ได้ หมายความว่าถ้าหากคุณเป็นคนดีมีปัญญาและยำเกรงพระเจ้าแล้ว สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณ แต่หากคุณเป็นคนโง่เขลาชั่วร้ายและทำบาป สิ่งแย่ๆก็จะเกิดกับคุณ พระเจ้าจะลงโทษคุณ และสิ่งที่โยบยืนยันเสมอในการโต้แย้งของเขาคือว่า ข้อแรกเขาบริสุทธิ์ ดังนั้นแล้วเขาจึงหมายความว่าความทุกข์ที่ตนเองเผชิญอยู่นี้ ไม่ใช่การลงโทษจากพระเจ้า เราได้เห็นตั้งแต่บทนำแล้วว่าทั้งสองเรื่องนี้เป็นจริงจำได้ไหมที่พระเจ้าเองเป็นผู้ตรัสว่าโยบชอบธรรมและไม่มีทิฏฐิ ดังนั้นแล้วโยบจึงสรุปข้อโต้แย้งของเขาโดยการกล่าวโทษพระเจ้าว่าพระเจ้าคงจะไม่ได้ปกครองโลกด้วยความยุติธรรม หรือไม่พระเจ้าเองนั่นแหละที่ไม่ยุติธรรม แต่เพื่อนๆของเขาไม่เห็นด้วย พวกเขาแย้งว่าพระเจ้านั้นยุติธรรม และหมายความว่าพระเจ้าจะต้องปกครองโลกนี้ด้วยความยุติธรรม ดังนั้นแล้วพวกเขาจึงสรุปด้วยการกล่าวโทษโยบไม่กล่าวโทษพระเจ้า โยบจะต้องทำเรื่องเลวร้ายอะไรสักอย่างแน่ๆ พระเจ้าถึงได้ลงโทษเขาแบบนี้ พวกเขาถึงกับยกตัวอย่างบาปที่เป็นไปได้ ซึ่งโยบจะต้องไปทำมาแน่ๆ แต่โยบก็ปฏิเสธทั้งหมดนี้ อันที่จริงเขาเบื่อหน่ายเพื่อนเหล่านี้มาก จนไม่สนใจเพื่อนของเขาอีกต่อไป เขานำเอาเรื่องนี้ไปคุยกับพระเจ้าโดยตรง เมื่อถึงตรงนี้เราต้องสังเกตว่าโยบในบทกวีต่อไปนี้นั้น เป็นตัวละครที่มีอารมณ์เหวี่ยงขึ้นลงอย่างมาก เขาเคยคิดว่าพระเจ้ายุติธรรมมาก่อน แต่ตอนนี้เขาไม่สามารถทำความเข้าใจกับความทุกข์ยากที่ตนเองเจอได้ ดังนั้นบางครั้งเขาจึงระบายความในใจออกมาด้วยการกล่าวหาว่าพระเจ้ากลั่นแกล้งเขา ครั้งหนึ่งเขาถึงกับบอกว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความอยุติธรรมทั้งปวงที่เกิดขึ้นบนโลก แต่ทุกๆ ครั้งที่เขากล่าวอย่างนั้นเขาก็รู้สึกหวาดกลัว เพราะเขาหวังว่าจริงๆแล้วพระเจ้าจะยุติธรรม เราเห็นโยบทุกๆอารมณ์ในเนื้อหาช่วงนี้ และในตอนท้ายเขายืนยันความบริสุทธิ์ของตน และเรียกร้องให้พระเจ้ามาอธิบายเรื่องนี้กับเขาเอง และในตอนนี้เองก็มีเพื่อนคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ เขาคือเอลีฮู ชาวบุซี เขาไม่ได้เป็นคนอิสราเอล แต่ก็มีชื่อแบบฮีบรู และเอลีฮูก็มีสมมติฐานแบบเดียวกันกับโยบและเพื่อนๆ เขาโต้แย้งว่าพระเจ้านั้นยุติธรรม และพระองค์จะต้องปกครองจักรวาลนี้ตามความยุติธรรมของพระองค์ แต่เอลีฮูก็เสนอข้อสรุปเกี่ยวกับเหตุผลที่คนดีต้องทนทุกข์ในแบบที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก เขาบอกว่านั่นอาจจะไม่ได้เป็นเพราะบาปในอดีต พระเจ้าอาจจะใช้การทนทุกข์มาเตือนสติเราให้พ้นจากบาปในอนาคต หรือพระเจ้าอาจจะใช้ความเจ็บปวดทนทุกข์เพื่อสร้างลักษณะนิสัย หรือเพื่อสอนบทเรียนอันมีค่าให้กับประชากรของพระองค์ เอลีฮูไม่อ้างว่าตนเองรู้ว่าทำไมโยบถึงทนทุกข์ แต่เขาอ้างอยู่ข้อหนึ่งว่าโยบนั้นผิดที่กล่าวหาพระเจ้าว่าไม่ยุติธรรม ทว่าโยบไม่แม้แต่จะตอบโต้เอลีฮูเลย และบทสนทนาก็จบลง ราวกับว่าหมดสติปัญญาแห่งยุคโบราณแล้ว แต่เรื่องนี้ก็ยังคงเป็นสิ่งลึกลับอยู่ จากนั้นจู่ๆพระเจ้าก็ปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางพายุ และพระองค์มาเพื่อตอบโยบด้วยตัวเอง คำตอบแรกของพระองค์นั้นตอบสนองต่อข้อกล่าวหาของโยบที่บอกว่าพระองค์ไม่ยุติธรรมและขาดคุณสมบัติในการดูแลจักรวาลพระเจ้าพาโยบไปดูภาพจำลองของจักรวาลและเริ่มถามโยบหลายคำถามเกี่ยวกับระบบระเบียบและจุดกำเนิดของจักรวาล โยบอยู่ในตอนที่พระเจ้าสร้างโลกและหมู่ดาวต่างๆอย่างนั้นหรือโยบเป็นผู้ออกคำสั่งให้ดวงอาทิตย์ขึ้นและควบคุมฟ้าอากาศอย่างนั้นหรือสายตาของพระเจ้าสอดส่องดูทุกๆรายละเอียดในจักรวาลซึ่งโยบไม่แม้แต่จะตระหนักถึงจากนั้นพระเจ้าก็เริ่มกล่าวลงไปในรายละเอียดบรรยายถึงลักษณะนิสัยของแพะภูเขาการคลอดลูกของกวางตัวเมียและลักษณะการหาอาหารของสิงโตกับลาป่า ประเด็นของเรื่องทั้งหมดนี้คืออะไรจำสมมติฐานที่โยบกับเพื่อนๆของเขามีเกี่ยวกับวิธีการที่พระเจ้าปกครองโลกด้วยความยุติธรรมได้ไหมแต่ภายใต้สมมติฐานนั้นยังมีอีกสมมติฐานหนึ่งที่ลึกยิ่งกว่านั่นคือโยบกับเพื่อนคิดว่าตนเองมีมุมมองเกี่ยวกับชีวิตที่กว้างพอจะบอกว่าพระเจ้าควรจะปกครองโลกนี้ยังไง ภาพจำลองที่พระเจ้าใช้ได้ทำลายสมมติฐานเหล่านี้จนสิ้น อย่างแรกภาพจำลองนี้แสดงให้เห็นว่าจักรวาลนั้นกว้างใหญ่ซับซ้อนและพระเจ้าก็สอดส่องดูทุกๆรายละเอียดในนั้น ในทางกลับกันโยบมองเห็นเพียงเส้นขอบฟ้าเล็กๆในชีวิตซึ่งมาจากประสบการณ์ของเขามุมมองเกี่ยวกับโลกของเขานั้นจำกัดดังนั้นสิ่งที่มองจากมุมมองของโยบแล้วเป็นเหมือนกับความไม่ยุติธรรมของพระเจ้านั้นจึงจำเป็นจะต้องถูกนำมาพิจารณาในบริบทที่ใหญ่กว่าอย่างเทียบกันไม่ได้พูดง่ายๆคือโยบไม่ได้อยู่ในจุดที่จะสามารถกล่าวหาพระเจ้าอย่างนั้นได้ หลังจากพาโยบไปดูภาพจำลองแล้วพระองค์ก็ถามโยบว่าเขาอยากปกครองโลกตามหลักการแห่งความยุติธรรมที่โยบกับเพื่อนๆเชื่อกันดูหรือไม่ ลองลงโทษความชั่วร้ายทุกอย่างที่ใครก็ตามทำตลอดเวลาอย่างเที่ยงตรงดูหรือไม่ ความจริงคือว่าการสร้างความยุติธรรมในโลกแบบของเรานี้เป็นเรื่องซับซ้อนอย่างมาก ไม่ได้เป็นแค่เรื่องขาวกับดำแบบที่โยบกับเพื่อนของเขาคิด ซึ่งนี่นำไปสู่ประเด็นสุดท้ายของพระเจ้าพระองค์บรรยายถึงสิ่งมีชีวิตสองชนิดที่แปลกประหลาดมากคือเบเฮโมธและเลวีอาธานซึ่งบางคนคิดว่าเป็นคำกลอนที่บรรยายถึงฮิปโปกับจระเข้แต่อันที่จริงแล้วนี่น่าจะหมายถึงสัตว์ประหลาดซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในตำนานของโลกตะวันออกใกล้โบราณและถูกใช้ในที่อื่นๆของพระคัมภีร์เป็นสัญลักษณ์ของความไม่เป็นระเบียบและอันตรายในโลกดีงามของพระเจ้าสัตว์เหล่านี้ไม่ได้เป็นสิ่งชั่วร้ายพระเจ้าค่อนข้างจะภูมิใจในพวกมันด้วยซ้ำแต่สัตว์เหล่านี้ก็ไม่ได้ปลอดภัยกับเรานัก ประเด็นก็คือว่าโลกที่พระเจ้าสร้างนี้อัศจรรย์และแสนดีงามแต่ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบหรือไร้ซึ่งอันตรายโลกของพระเจ้ามีระเบียบและสวยงามแต่ก็ยังมีส่วนที่ป่าเถื่อนและอันตรายอยู่ด้วยเช่นเดียวกับสัตว์ทั้งสองนี้ดังนั้นเราจึงกลับมายังคำถามหลักเรื่องความทุกข์ของโยบทำไมจึงมีความทุกข์อยู่ในโลกของพระเจ้าความทุกข์จากแผ่นดินไหวหรือจากสัตว์ป่าหรือกระทั่งจากมนุษย์คนอื่นๆแต่พระเจ้าไม่ได้อธิบายถึงเหตุผลของสิ่งเหล่านี้สิ่งที่พระเจ้าบอกก็คือว่าเราอยู่ในโลกที่ซับซ้อนอย่างน่าอัศจรรย์อย่างน้อยๆในช่วงเวลานี้โลกก็ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ปราศจากความทุกข์ และนั่นแหละคือการตอบสนองของพระเจ้าและโยบก็ท้าทายถึงความยุติธรรมของพระเจ้าพระเจ้าตอบสนองโดยบอกว่าโยบนั้นมีความเข้าใจเกี่ยวกับจักรวาลไม่มากพอที่จะพูดเช่นนั้นโยบจึงเรียกร้องให้พระเจ้าอธิบายให้ละเอียดแต่พระเจ้ากลับเรียกร้องให้โยบเชื่อในสติปัญญาและพระลักษณะของพระเจ้า และโยบจึงตอบสนองด้วยการถ่อมตัวและกลับใจ เขาขอโทษที่เคยกล่าวหาพระเจ้าและได้ตระหนักแล้วว่าก้าวล้ำเส้นของตัวเองไปแล้วจู่ๆพระธรรมเล่มนี้ก็สรุปจบลงด้วยบทปิดท้ายสั้นๆเริ่มต้นด้วยการบอกว่าเพื่อนๆของโยบนั้นผิดและความเข้าใจของพวกเขาเกี่ยวกับความยุติธรรมของพระเจ้าก็ตื้นเขินเกินไปไม่ได้เป็นจริงตามความซับซ้อนของโลกและสติปัญญาของพระเจ้า และพระเจ้าก็บอกว่าโยบพูดถูกเกี่ยวกับพระองค์ซึ่งน่าประหลาดใจมากเพราะเราไม่สามารถบอกว่าทุกๆอย่างที่โยบพูดนั้นถูกต้องได้เห็นอยู่ชัดๆว่าโยบนั้นด่วนสรุปทั้งยังได้ข้อสรุปผิดๆแต่พระเจ้าก็เห็นชอบการปล้ำสู้ของโยบการที่โยบเข้ามาหาพระเจ้าด้วยใจจริงด้วยความเจ็บปวดทางอารมณ์ของเขาและความต้องการที่จะคุยกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวและพระเจ้าบอกว่านั่นคือวิธีการที่ถูกต้องในการเผชิญเรื่องเหล่านี้คือด้วยการดิ้นรนอธิษฐานพระธรรมเล่มนี้จบลงด้วยภาพของโยบที่ได้รับสุขภาพครอบครัวและความมั่งคั่งทั้งหลายของเขาคืนไม่ใช่ในฐานะของรางวัลจากการประพฤติดีแต่เพราะพระเจ้าเพียงอยากจะมอบของขวัญให้เขาเท่านั้นและนั่นคือตอนจบของพระธรรมเล่มนี้ดังนั้นแล้วพระธรรมโยบไม่ได้อธิบายว่าทำไมจึงมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับคนดีแต่เชิญชวนให้เราเชื่อในพระปัญญาของพระเจ้าเมื่อเผชิญกับความทุกข์แทนที่จะพยายามหาเหตุผลของความทุกข์นั้นเมื่อเราพยายามหาเหตุผลเราก็มักจะคิดว่าพระเจ้าเข้าใจได้ง่ายเหมือนกับเพื่อนของโยบหรืออาจจะกล่าวโทษพระเจ้าเหมือนตัวโยบเองเพราะเราตัดสินบนหลักฐานข้อมูลอันจำกัดดังนั้นพระธรรมเล่มนี้จึงเชิญชวนให้เรานำเอาความเจ็บปวดและความทุกข์ใจทั้งหมดของเรามายังพระเจ้าด้วยใจจริงและวางใจว่าพระองค์ห่วงใยและพระองค์ทรงรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่และนั่นคือสาระหลักของพระธรรมโยบ